สวัสดี เมื่อเร็วๆนี้ Arena Breakout เพิ่งเปิดตัวโหมดเกมใหม่ พื้นที่ต้องห้าม นอร์ทริดจ์ ผู้เล่นบางคนอาจคิดว่ากลยุทธ์เดิมๆในการบุกปกติจะใช้ได้ผลกับพื้นที่ต้องห้าม แต่พวกเขาอาจคิดผิด คำแนะนำนี้จะนำเสนอแนวทางสำหรับโหมดพื้นที่ต้องห้าม และรายละเอียดเกี่ยวกับการเก็บทรัพย์สิน และสถานการณ์การถอนกำลังที่มีการเปลี่ยนแปลง ในโหมดนี้คุณจะได้รับเพียงปืนพกกระบอกเดียวในตอนเริ่ม เมื่อการบุกเริ่มต้นขึ้น ให้รีบค้นหากล่องอาวุธเพื่ออัปเกรดปืนและเวชภัณฑ์ของคุณ เมื่อคุณมีอุปกรณ์พื้นฐานบางรายการแล้ว ให้มุ่งหน้าไปยัง airdrop หรือพื้นที่การปล้นระดับสูง เพื่อตุนอุปกรณ์ที่ดีกว่า เมื่อคุณเติมของในเป้จนเต็มแล้ว ไปที่จุดถอนกำลังด้วยเฮลิคอปเตอร์ และรอการถอนกำลัง ในพื้นที่ต้องห้ามที่เก็บยุทธภัณฑ์จำนวนมากเช่นตู้เซฟจะถูกลบออกไป ในทางกลับกันจะมีอาวุธ ยา และที่เก็บของมากมายเพิ่มเข้ามาในแผนที่ พื้นที่ที่มีทรัพยากรน้อยในการบุกปกติ อย่างเช่น สถานีขนส่งและเขื่อน จะมีกล่องอาวุธเกิดขึ้นจำนวนมากในพื้นที่ต้องห้ามนอร์ทริดจ์จะมี airdrop สามรอบในการบุกหนึ่งครั้ง รอบแรกจะมี airdrop สองชิ้น จะปล่อย airdrop หลังจากการบุกเริ่มต้นขึ้น สี่ นาที สำรวจตำแหน่งของ airdrop และไปถึงโดยเร็วเพื่อชิงยุทธภัณฑ์ อย่างไรก็ตาม airdrop จะดึงดูดผู้คนมากมาย เพราะเป็นทรัพย์สินชั้นดี เราขอแนะนำให้คุณหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ยาวนานในตอนต้นของการบุก เก็บพลังงานไว้ชิง airdrop จะดีกว่า เมื่อเหลือเวลา สิบ นาที airdrop รอบที่สองจะถูกปล่อยออกมา รอบนี้จะมี airdrop เพียงหนึ่งชิ้น พนันเลยว่าจะต้องมีการต่อสู้แย่งชิงครั้งดุเดือดเพื่อคว้า airdrop อย่างแน่นอนคุณควรไปที่ airdrop นี้พร้อมกับหน่วย เพื่อที่คุณจะได้โจมตีเป็นขบวน airdrop รอบที่สามจะถูกปล่อยหลังจากจุดถอนกำลังจุดที่สองปิดลง และจะร่วงลงใกล้กับจุดถอนกำลังแห่งสุดท้าย ไปที่จุดถอนกำลังให้เร็วที่สุดเพื่อรอซุ่มโจมตี ในพื้นที่ต้องห้ามนอร์ทริดจ์ครั้งนี้ คุณสามารถใช้ปืนพลุ flare เพื่อเรียก airdrop เข้ามาได้ ซึ่งก็หมายความว่ามีโอกาสพบ airdrop เพิ่มเติม ในระหว่างอีเวนต์มีโอกาสที่จะพบปืนส่งสัญญาณ Mark Three ในกล่องอาวุธใดๆบนแผนที่ ยิงพลุขึ้นไปบนฟ้าเพื่อเรียกยุทธภัณฑ์เข้ามา airdrop มีโอกาสที่จะมาพร้อมกับวัสดุการสร้างหมวกสำหรับอีเวนต์พรีเมียมโอโนทอส ถอนกำลังจากพื้นที่ต้องห้ามนอร์ทริดจ์โดยไปยังพื้นที่จอดเฮลิคอปเตอร์บนแผนที่ มีจุดถอนกำลังด้วยเฮลิคอปเตอร์ที่จะเปิดขึ้น สาม ครั้งตลอดการบุก เมื่อเหลือเวลา สิบหก นาที พื้นที่จอดเฮลิคอปเตอร์สำหรับการถอนกำลังครั้งแรกจะแสดงบนแผนที่ อย่างไรก็ตาม จุดการถอนกำลังจะเริ่มเปิดใช้งานในนาทีที่ สิบสอง โดยสามารถถอนกำลังได้ สอง คน และจุดถอนกำลังจะปิดหลังจากเวลาผ่านไป หนึ่ง นาที ถ้าทรัพย์สินดูไม่ค่อยดีนัก คุณควรค้นหาต่อไปหรือรอ airdrop รอบที่สองไม่จำเป็นต้องถอนกำลังในระหว่างที่จุดถอนกำลังครั้งแรกเปิดใช้งาน สุดท้ายนี้ประเด็นหลักของพื้นที่ต้องห้ามนอร์ทริดจ์คือการเก็บยุทธภัณฑ์ต่างๆให้ได้มากที่สุด เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลำแรกออกไปแล้ว แผนที่จะแสดงตำแหน่งของจุดถอนกำลังในครั้งที่สอง สำหรับจุดถอนกำลังในครั้งที่สองจะมีจุดถอนกำลังอยู่สองจุด จุดถอนกำลังสองจุดนั้นจะเปิดเมื่อเหลือเวลาในการบุกอีกเจ็ดนาที อย่างไรก็ตาม จุดถอนกำลังแต่ละจุดสามารถถอนกำลังได้เพียงจุดละหนึ่งคน จุดถอนกำลังเหล่านี้เหมาะกับผู้เล่นเดี่ยว เมื่อจุดถอนกำลังรอบที่สองปิดลง จุดถอนกำลังรอบสุดท้ายจะแสดงบนแผนที่ ซึ่งในจุดถอนกำลังครั้งนี้สามารถถอนกำลังได้สามคน จุดถอนกำลังรอบสุดท้ายจะเปิดเมื่อเหลือเวลาหนึ่งนาทีกับสิบวินาที และจะปิดเมื่อเหลือเวลาสิบวินาที จับตาดูเวลาอยู่เสมอ และอย่าพลาดการถอนกำลังในระหว่างการค้นหายุทธภัณฑ์ เราหวังว่าคำแนะนำกลยุทธ์พื้นที่ต้องห้ามนอร์ทริดจ์นี้ จะช่วยให้คุณเข้าใจกลยุทธ์และวิธีการที่ดีที่สุดในการเตรียมพร้อมได้ดีขึ้น เรายังมีเซอร์ไพรส์รอคุณอีกมากมายในอนาคต โปรดติดตามต่อไป